คือคุณโอเนเลียเป็นแน่นอนเพราะว่าถ้าคุณนั้นไม่เป็นก็ต้องเป็นคุณโอเนเลียอะไรเงี้ย
โอเนเลียอีกแล้วเหรอ Reilim วิ่งมาเลือดหายหรือเปล่ายังอยู่
เฮ้ยตรงนี้เลือดหายทุกคนตรงนี้เลือดหาย 40วิใครเดินผ่านตรงนี้บ้าง
ตรงไหน อ้าวใคร
ตรงนี้ตรงโถงเลย
โหใครนั่นน่ะไกลนั่นน่ะ
ตรงนี้
นะเนี่ย
เราอยู่กับคุณโอเน่กับคุณลาวิสอยู่ด้วยกัน นั่นน่าจะเป็นคุณเซกับคุณเอริมาสองคน
ฉันถามฉันเป็นคนถามฮัลโหล
เฮ้ยถามเองไอ้นี่เองได้นะ
ทำไมรอบนี้ทุกคนถึงอยู่รวมกันหมดเลยฉันจะไปสงสัยใคร
โอ้ จริง
เพราะว่าคุณเจเป็นหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ดูไม่น่าสงสัยใครเลยอะ
เกลียดจริงๆเลยแค่มองหน้าก็ไม่ได้ด้วย
อยากอยู่ด้วยไง
โอ้ยผีมีโล่ด้วยอ๋อ
โอเค คือพวกเราแทบไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะรักนะคุณโอเนเลีย
รักค่ะ
รักเหมือนกันนะมึงอ่ะมึงอ่ะเขิน
มะ มะ
บ้าบอจังเขินนะคะเนี่ย
เราต้องชนะ
คือพวกเราแทบไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะรักนะคุณโอเนเลีย
รักค่ะมะ
รักเหมือนกันนะมึงอ่ะมึงอ่ะ
มะ
เขิน
My God
เราต้องกินดุ
ใช่กินดูดูอร่อยห่อ XQ ได้อีกแล้วอ่ะ
หาคนเฮ้ยเจอคนเจอคนอยู่นี่หมดเลย
เจอคนตรงไหน เฮ้ยต้องกินแล้วปะเนี่ย กินแล้วกินแล้วอร่อยอร่อยอร่อยห่อมากตอนนี้ โอ้อร่อยอร่อยจริง
ไปอีกไปอีกไปอีก
ลอยลอย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอร่อย
ลอยลอยมา
กินไปกี่คนแล้วอ่ะ
กินกินอร่อยลอย ลอยลอย
กินไปกี่คนแล้วอ่ะ
เรากินไปสองกินไปสอง
อ๋อถ้างั้นเหลืออีกสองอ่ะ
อีกสองเหรอยังไง
ถ้าเหลืออีกสองก็วิ่งเข้าแล้วก็ไป กินไปนี่เลยไหม
นี่คนยังโดดอยู่เลยคนยังโดดอยู่ตรงนี้อยู่
ยา
คิดว่าเนียนเหรอได้ยินเสียงคนฉันได้ยินเสียงคน <laughs> อร่อยเหาะ
แล้วไปถึงแล้ว ใครเป็นนะใครเป็นนะทำไมเรามาช้าแบบทุกคนแบบจบแล้ว
คุณลาวิทเป็นคุณลาวิทเป็น กินเลือดต่อหน้าเลย
ใช่ใช่เมื่อกี้คุณลาวิทเป็นเขาวิ่งตามเรามาเลย แล้วเขาแบบกลับร่างมาเป็นคนใช่
เรา เราเดินตาม
ใช่แล้วเขาก็กินเลือดต่อหน้าด้วย
คุณโอเนเลีย คือคุณโอเนเลียไม่ได้เป็นใช่ไหมขอสแกนได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยว
กดให้สิ <laughs> ยินนังคนนี้เนี่ย เราว่าคุณโอเนเลียจะเป็นแน่หรอไม่ได้เป็นหรอกเขาว่า คุณ Reilim
เป็นดี
เราว่าคุณ
เรลิมไม่ได้เป็นเรลิมไม่ได้เป็น
เราสงสัย
คุณ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณ
หรือเปล่า
จริง
คุณ Reilim
คือเราอ
ไม่ใช่จริง
หรือเปล่า
อกมากับคุณโอเนเลียเดี๋ยวขอดูก่อน
อ้าวมันจะเสียฟรีนะ
อ้าวคุณ Reilim เป็นคุณโอเนเลีย คุณ Reilim เป็นคนดียังไงล่ะ <laughs> tag team หน่อยมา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  <laughs> โอเคสบายใจละ
ที่แบบ